โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ALPForex นะผมอยู่กับ Expert ด้านการลงทุนทุกท่านเลยนะครับมีพี่โบ๊ท พี่มาร์ค พี่ตั้ม พี่ไมค์แล้วก็ปู่เอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจะถามคำถามทุกคนแค่ สองสาม ข้อนิดนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเป็นประสบการณ์การลงทุนของทุกคนนะครับ ว่าปัจจุบันทุกคนเคยเคยลงทุนอะไรกันมาบ้าง แล้วก็ปัจจุบันลงทุนอะไรอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะแนะนำมือใหม่ทุกคนที่อยากจะลงทุน แต่ละคนจะมีไอเดียมี mindset ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มที่พี่โบ๊ทก่อนครับ
ครับ ก็ผมนะครับ ผมเคยลงทุนหลายที่นะไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับ เอ่อพวก
อืมเป็น business เลยใช่ไหมฮะอื
อ่า business เลย business เลย
ม
แล้วก็เหมือนจะเป็นอีเวนต์อะไรพวกนี้ผมก็ทำมาหมด เคยทำมา ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ก็ยังมีทำอยู่
อืม
แต่ว่าข้อเสียของพวกเนี้ยคือเวลาเราทำอะไรแค่อย่างเดียวอ่ะเราไม่ได้กระจายความเสี่ยงเนี่ย มันมันมีผลลัพธ์ลบ บางทีมันมีผลลัพธ์ลบเช่น
อืม
เราเจอพวกโควิดอะไรเงี้ย เราก็
ครับ
โดนชุดใหญ่
น่าจะโดนถ้าคนที่เป็น business น่าจะโดนกันหลายคน
ใช่โดนโดนกันเยอะโดนกันเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีลงทุนในแบบอื่น เราก็ต้องศึกษาเนาะก็ตอนนี้ผมก็มาเทรดนะครับ เทรดทองเทรดคู่เงินเป็นหลักครับ
ครับเป็นหลักโอเคครับต่อไปพี่มาร์กนะครับมาร์ค
ครับสวัสดีครับอ่ามาร์คครับเอ่อคือการลงทุนอ่ะเอ่อผมก็เป็นที่บ้านแหละครับผมทางเราอ่ะมีการลงทุนในอสังหาต่างๆอ่าแล้วก็มีการลงทุนเอ่อในลงทุนในหุ้นอ่าแล้วก็ในอ่า forex ด้วยนะครับในตลาด forex ด้วยบ้างอ่าแต่คือการลงทุนอ่ามันยังไงก็อ่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่อ่าส่วนคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยากอะครับ แต่จริงๆอ่ะมันแบบมีคู่มือหลายหลายอย่างอ่ะที่แบบจะมาช่วยให้เราลงทุนได้อ่ะ
อืม
ก็เอ่อสิ่งที่เราทำตอนทุกวันนี้ในปัจจุบันก็เป็นอ่าแพลตฟอร์มให้แบบคนหลายจะลองอยากลองอยากลองมาเทรดอะไรในตลาด Forex ก็คือ
ครับ
คือมาคือเข้ามาได้อะครับ
มาศึกษาคือถ้าเกิดไม่มีไม่มีความรู้เลยโหเห็นตัวเลขเยอะๆเห็นกราฟเห็นอะไรงี้เราก็จะมีหลายๆเครื่องมือในการช่วยมีคอร์สต่างๆใช่ไหมครับ
มาศึกษา ใช่ครับใช่ครับก็คือมันจะมีคือตอนคือตอนนี้อ่ะทางเราอ่ะทาง แอล พี Forex นะครับ
ครับ
ก็คือมีอ่ามีจับมือกับอ่า Academy อ่า Academy ที่จะมาช่วยมาสอนพื้นฐานเล็กๆน้อยๆอ่ะตอนแรกๆเพื่อจะได้แบบลองลงตัวยังไงก็ถ้าจะอยากลองทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องลงลงลงมือเองอ่ะอยู่แล้วแหละ
อ่าจริงๆ อืม
ครับ
ได้
ก็ประมาณนี้นะ
โอเคได้ครับต่อไปนี่ expert ท่านนี้นะครับถือเงินอยู่เป็นล้านดอลนะครับพี่ตั้มของเรานะครับพี่ตั้มอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ mindset การลงทุน
ครับก็อ่าผมตั้มนะครับก็ประสบการณ์นะครับก็เคยลงทุนในในตลาดหุ้นมาเล็กน้อยครับแล้วก็เนื่องจากอ่าตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นจากอ่าเงินที่ไม่เยอะนะครับก็เลยหันเข้ามาในตลาดค่าเงินนะครับแล้วก็เคยก็เทรดทองคำแล้วก็ค่าเงินเป็นหลักนะครับก็ อ่ายิ่งสมัยนี้นะครับเราสามารถเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น text หรือว่าเป็นสถาบันต่างๆนะครับเราก็มีโอกาสได้เข้าไปฝึกศึกษาแล้วก็เข้าไปติดตามอาอาจารย์คนที่ประสบความสำเร็จมานะครับอ่านี่ก็เป็นถือว่าเป็นช่องทางที่ดีนะครับที่ทำให้มือใหม่หลายๆคนเนี่ยเป็นการย่นระยะเวลาก็ถ้าเราสนใจนะครับก็แนะนำอยากให้จริงจังนะครับแล้วก็ซีเรียสกับมันก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับในในตลาดแห่งนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่ะต่อไปอาจารย์ไมค์ครับ
โอเคครับผม ก็ส่วนผมนะครับมานะครับ ก็ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่เริ่มมาเริ่มต้นตั้งแต่ Forex เลยตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ
แต่ว่ามาใน way แบบคนโลภหน่อย
อืม
ต้องบอกมาใน way คนโลภหน่อยเพราะว่า
สายสายพนัน
ใช่ใช่เพราะว่าในที่นี้คือไม่ได้โลภเรื่องแบบว่าเฮ้ยเราเทรดเองหรือว่าไงนะ
อืม
แบบว่าเฮ้ยเห็นบางคนโฆษณาแบบเฮ้ยเขาพาทำกำไรได้ไม่ว่าจะเป็นบอทหรือว่าเป็นอะไรต่างๆนะ
ครับ
ผมก็ลองอยากลอง เพราะว่าในระยะเวลาที่ผมเริ่มศึกษาเนี่ย
อืม
มันเป็นระยะเวลาที่ผมยังเรียนอยู่ในโรงเรียน ซึ่งค่อนข้างที่จะมีเวลาน้อย
ครับ
พอสมควร เพราะฉะนั้นผมผมก็เลยหาวิธีเหมือนว่าพยายามหาทางลัดให้ตัวเองเนาะมาโดยตลอดนะครับ
อืม อืม
ทีเนี้ยไปโดนหลอกมาหลายที่พอสมควรเหมือนกันนะ
อืม
ทีเนี้ยก็เริ่มมาศึกษาจริงจังด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่สุดเนาะ ทุกอย่างทุกความสำเร็จเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่มีทางลัด แล้วกัน มันแทบจะไม่มีทางลัดเลย
จริง
สุดท้ายแล้วมันเป็นแบบเหมือนขั้นบันไดไปเรื่อยๆ
อืม
เราก็จะต้องเรียนรู้กับขั้นบันไดต่างๆไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ถ้าเกิดใครอยากอยากหาทางลัดนี่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ทางลัดนะแต่เป็นลัดลงไปข้างล่าง
ประมาณนั้น ถูก ลงเหว
ลงไปข้างล่างมากกว่า
ลงเหวเสมอ ใช่ครับ
นะครับอืม
เพราะว่า ทางลัดไม่มีอยู่จริงนะ ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
อืม อืมอืม
ทีเนี้ยมันมันดีกว่าการที่เรามาศึกษากับมันจริงจัง รู้จักนิสัยใจคอกับมันจริงจัง
อืม
และรู้ว่าเราควรจะลงทุนอย่างไร
อืม อืม
เพื่อจะปลอดภัยในเงินทุนของเรามากที่สุด
อืม อืมอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเรื่องทางลัดนิดนึงนี่ที่เกิดถ้าเกิดหลายๆคนเห็นแบบว่าเป็นโพสต์เป็นเอ่อโฆษณาอะไรแบบว่าเอ้ยมามาลงทุนกับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วก็แบบว่ารวยเร็วรวยแน่นอนทางลัดอันนั้นทางลัดแน่นอนครับแต่เป็นของของคนโพสต์นะของเจ้าของ
ครับผมประมาณนั้น ทางลัดหรือทางลง
ทางลัดของของเจ้าของแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ของคนที่ของที่คนลงทุนมาเพราะว่าจริงๆอย่างที่พี่มาหรือทุกท่านบอกเลยคือมันต้องใช้ความรู้ประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับหลายๆวิธีมันก็อาจจะฟังดูเหมือนเหมือนรวดเร็วแต่ก็จะแฝงไปด้วยความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ต้องใช้ความรู้มากๆโอเคครับต่อไปสุดท้ายนะครับคุณอาจารย์ปู่ของเรานะครับอาจารย์เอกเรานะครับก็จะมี mindset ยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีครับผมเองนะครับก็ ส่วนตัวผมเองเริ่มต้นจากการเป็น นักลงทุนแล้วก็เป็นเทรดเดอร์แล้วก็ทำธุรกิจ ผมขอสรุปสั้นๆว่า เทรดก็เหมือนทำธุรกิจ
อืม
ลงทุนก็เหมือนทำธุรกิจ
อืม
ทำธุรกิจก็เหมือนทำธุรกิจ
อืม
เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจนะครับ ความเสี่ยงเกิดจากการที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้น ทำอะไรทำให้จริงรู้อะไรรู้ให้จริง แล้ว Key of Success ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการ จะเทรดลงทุนหรือทำธุรกิจ ผมให้ key สองข้อครับ ยอมรับและรับผิดชอบครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห จบสวยมากนะครับ ก็จริงๆก็จะเป็นเรื่อง mindset ของ expert แต่ละท่านนะครับ เพราะว่าทุกท่านคือไม่ใช่แค่เทรดอย่างเดียว แต่ว่าทำธุรกิจหลายๆอย่าง ลงทุนในตลาดหลายๆอย่างกันมาหมดแล้วประสบการณ์นะครับ ผมว่าทุกท่านมีหมดนะครับทั้ง เจ็บตัวก็มีนะครับ หรือว่ากระโดดบนฟูกเงินก็มีเหมือนกันนะครับ ก็พวกเราก็จะทำเต็มที่นะครับ ที่จะได้ให้ความรู้กับเพื่อนๆที่จะมาติดตามพวกเรากันต่อ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งคอร์สหรือเครื่องมือการช่วยเหลือการลงทุนของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ไงวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ